สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Seemim จะมาแนะนำโปรแกรมนะครับ Terminal Emulator นะครับ ที่ชื่อว่า edex-ui นะครับ ถ้าเกิดใครนะครับ ได้ใช้งานพวก PowerShell หรือว่า CMD แล้วพวกนี้ครับ หน้าจอแบบนี้มันธรรมดาเกินไปสำหรับพวกเรานะ ผมมาแนะนำโปรแกรมตัวนี้เลย edex-ui นะ โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเข้าไปที่ GitHub นะครับ search หาคำว่า edex-ui นะครับ เดี๋ยวลิงก์เนี่ยผมทิ้งไว้ด้านล่างให้เนาะเผื่อใครสนใจอยากเล่นนะครับ เราก็เลื่อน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 ลงมาจะเจอคำว่า edex-ui Windows exe นะครับ ให้เรากด download เนาะปึ๊บ พอ download มาแล้ว ผม download มาแล้วเนาะผมขอหาก่อน download เก็บไว้ที่ไหน โอเค เมื่อ download มาแล้ว เราก็จะมา install กันนะครับ โอเค กด double click เข้าไปนะฮะ กด run โอเค anyone who use in this computer or user ครับ ติดตั้งที่ไหนไดซีกด next ไปครับ โอเค เท่านี้นะครับ วิธีการติดตั้ง แล้วถามว่าโปรแกรมนี้มันดียังไง เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะ ข้อดีของมันข้อหนึ่งนะครับ น่าจะข้อเดียวแหละ ผมคิดว่ามันเท่แค่นั้นเอง เดี๋ยวจะรอรันแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ พอเข้ามาในโปรแกรมหน้าจอมันก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็จะบอกว่า CPU เรา run process กี่เปอร์เซ็นต์อยู่ Memory ใช้ไปเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ มี process ไหนใช้CPU เยอะอะไรพวกนี้ครับ โอเค โดย default มันนะครับ หน้า command มันตรงนี้มันจะเป็น PowerShell เนาะ เราสามารถไปแก้ให้มันรันเป็น CMD ก็ได้ ด้วยการมาที่นะครับ setting.json นะครับ ตัวนี้เป็น PowerShell เนาะ เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็น CMD PowerShell หรือว่าถ้าจะรันเป็น Linux เลย ก็เป็น WSL ไปเนาะ โอเคครับ ตรงนี้มันปรับแต่งได้เยอะนะ จะเปลี่ยนธีมก็ได้ ไอ้ตัวเนี้ยจะเช็ค ตัวนี้ของผมมันเห็นไหมครับ สังเกตไหมมันไม่ขึ้นเนาะ เพราะว่ามันไปใช้ Ethernet Default Service เนาะ แต่ว่าตอนนี้ผมต่อ Wi-Fi อยู่ โอเค ผมก็จะทำการให้ตัวนี้มันขึ้น ตอนนี้Ethernet Wi-Fi ping ติดแล้ว ผมก็จะเช็ค network ผมเนาะว่าตอนนี้ Wi-Fi ผม วิ่งอัปโหลด download เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สมมุติเราจะเข้า Linux ในนี้เนาะ ก็เป็น WSL ปุ๊บ มันก็จะมาหน้า default ที่ผมเซต WSL ไว้นะครับ เป็น Linux เป็นตัว Kali นะครับตัวนี้ Neofetch จะบอกเวอร์ชันนะ เปลี่ยนธีมก็ได้นะฮะ ธีมด้านในมันก็จะมีอยู่ให้เลือกใช้ประมาณนี้ สามารถไป download มาใส่เพิ่มเติมได้เนาะ เดี๋ยวครั้งหน้ามีโอกาสอาจจะสอนวิธีการปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้ ทางซีมีก็ขอขอบคุณนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับใครสักคนไม่มากก็น้อยเนาะถ้างั้นลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับอ้ออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วติดปัญหาอะไรทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ ขอบคุณครับ